สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับ Soul Knight Prequel นะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของออปชันออปหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับ ออปชันนั้นก็คือ ความเสียหายจากธาตุต่างๆ เพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกายภาพ ไฟ น้ำแข็งสายฟ้าความมืดแสงสว่างหรือพิษนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ ตอนนี้ผมใส่ดาบใหญ่นี้นะครับ ไม่มีส่วนนั้นนะ และเมื่อดูค่า status จะเห็นว่าไม่มีอะไรตรงนี้นะโจมตีก็จะเป็นเลขสีขาวธรรมดานะครับ ทีนี้ผมลองใส่ ดาบเล่มนี้นะ มีความเสียหายจากธาตุไฟบวก 20% นะ เห็นว่าเพิ่มตรงนี้นะครับ อันนี้ความเสียหายโบนัสธาตุไฟ โจมตีเข้าไปก็มีแต่เลขขาวเหมือนเดิมนะ แต่ว่าพอผมลองเปลี่ยนมาใส่ดาบนี้นะครับ มีความเสียหายจากธาตุไฟเพิ่มเติมบวก 30 นะ เมื่อดูสัญลักษณ์จะเห็นว่าตรงข้างล่างนี้นะครับ ความเสียหายเพิ่มเติมบวก 30 นะ เมื่อทำการโจมตี เห็นนะครับว่ามีเป็นเลขสีแดงๆนะ ก็คือ สร้างความเสียหายธาตุไฟด้วยนั่นเอง และพอผมลองเปลี่ยนมาใช้ธนูนะครับ ความเสียหายจากธาตุมืดเพิ่มเติมบวก 10 นะ เมื่อดูสัญลักษณ์ตรงนี้จะเป็น 10 และจากก่อนหน้านี้เป็น 0 นะ เมื่อลองโจมตีจะเห็นว่ามีเลขสีดำๆมืดๆนะครับ ก็คือทำ damage เป็นมืดด้วยนั่นเองนะ ก็จะเห็นความแตกต่างกันแล้วนะครับ ระหว่างออปชันเพิ่มความเสียหายธาตุกับเพิ่มความเสียหายธาตุเพิ่มเติมนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ